สัญญาณมาเลยยังครับ สัญญาณชัดกด1ให้หน่อยนะครับ สัญญาณอ่อนมากเลย เปิด YouTube ไม่ได้ เครื่องสำรองไม่มีเน็ต
ដើមច្រើន
เครื่องสำรองเน็ตไม่ขึ้น ไม่เป็นไร นะ 7:45 นะฮะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ เมื่อเช้านี้ก็มีฝนตกลงมานะฮะ เปาะแปะเปาะแปะ ก็เลยทำให้ภารกิจเก็บน้อยนานะ ก็ รอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับ นะต้นนี้ลูกค่อนข้างดกนะฮะ แต่ว่า มันยังไม่แก่คุณผู้ชมนะฮะ ต้องรออีกประมาณสัก
បាត់
วันอาทิตย์นะฮะ อีกประมาณสัก2 วัน
คนคัดในกี่คำ
นะ อีกประมาณสัก2 วันนะ ถึงจะพอเก็บพอดีนะฮะ
ទឹកតែងជីងនេះវាហាំបានដី
ดูนะกิ่งมันเตี้ยมากเลยนะ
បើវា ស្ពុះ ទៅ ណាបើវាជាតិវា
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ដី
กิ่งมันโน้มลงมาข้างล่างแบบนี้เลย
នេះវាទៅ ណា ឯងបានដល់វាដល់ទៅ ក៏អាមែវគីម៉ូអាមែវគីម៉ូគឺថាចុះវេទៅកំលឺតងតាមច្រើនហ្នឹងក៏អុយគេក៏បាក់យកនេះ5គី ឡូនោះក៏3គីឡូចេះក្រូណាគ្រិន
<laughs> จะถึงคิวหรือยัง อ๋อ
មានតែមីណ
วันนี้น่าจะได้แจ้งเนาะนะฮะว่าคิวที่เท่าไหร่นะฮะ
នេះប្រេះហើយនេះណាប្រេះ
บางลูกก็
បេះទៅទុ
โดนนกกินก่อน
ទូទីចង់ណាបានរំដៅនេះមួយអស់
บางลูกก็โดนนกกินก่อน ก่อนที่เราจะเห็น
អ ូ នៅនោះទេកូនចាស់ទីប្រពន្ធធ្វើជើង
อืม
ទុចឹកមកកូនគ្នាទុ
อืม มากระเท้านี่แบบนั้น
នេះខ្ញុំ
เมียนโบ ขึ้นไปขนม
เนี่ยดูดิ
ថាទៅហងថាឃើញអានោះអី
โอ้โห
ទៅមើលសិនទៅយ៉ាងច្បាស់គ្នា
กิ่งมันโน้มลงมาถึงพื้นเลย
ហើយឯង ទៀតពេក គឺ
เอาก็เกิดเมษานี่เกิดหมดแบบ
เกิดมัดแบบเลยเจ๊ก็โยบ่เมียนนี่เจ๊ก็โยเจ๊ตอนะ กิมโรนงประเทศเวียมันเกิดเจ๊เจ๊เวียทิ้งช่วง เจ๊เวียทิ้งช่วงเนี่ยมันเกิดเจ๊เวียหอยนางหอยนิดไอ้เวียเจ๊ดำเจ๊กลางมันเกิดก็
ดึง ถ้าจะเยอะเองมือชมัง
ประมาณสักวันอาทิตย์น่าจะพอดีเนี่ย
นาอ้อยมือเดิมตรา
นู้นเราเราบ้านนู้น อาขังเกิดพดอาขังเกิดอาขังเล็ก
มีอะไรในการโอ้ยเนี่ยนะแก
อีก2 วัน
รามดังดังตะกี้ลึกเตี้ยรู้เนี่ยผมดำผม
อีกประมาณ2 วันถึงจะพอเก็บ
ผมดูภูมิองค์พระ
สวัสดีนะครับผมนะคุณ นะระวีจิรัตน์สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผมนะคุณจีชาแนลนะฮะ กับคุณแอสมยงนะคุณอมรรัตน์นะครับผมคุณแม่ส้มนะฮะสวัสดีครับเมื่อไรกลับจำปาดง น่าจะวันอังคารครับผมนะเพราะตอนแรกว่าจะกลับ นะวันอาทิตย์แต่เพิ่นว่าวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์หมอนัดนะครับหมอนัดคุณแม่อีก2 หมอนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ครบปีของการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะฮะก็เลยทำให้ นะ หมอเนี่ยนัดดูอาการนะฮะสามหมอนะฮะ นะมีแผนกผ่าตัด1นะฮะ แผนกรังสี2แล้วก็แผนกตา3นะฮะ <coughs> แผนกตาก็คือว่าผลกระทบจากการฉายรังสีนะฮะ ตาพร่ามัวนะฮะ มีอาการตาแบบ เป็นต้อนะครับ ตาเป็นต้อคุณผู้ชม บางลูกก็สูงมากเลยนะฮะต้องสอยเอาแต่น่าเสียดายตรงที่บางลูกนั้นนกกินไปก่อนนะฮะ ต้องเอาไม้มาสอย ขอบคุณนะครับ FC จากญี่ปุ่นสวัสดีครับผมคุณจันยาสวัสดีครับคุณพัชนีสวัสดีครับ นะคุณ นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคุณใจดาวใช่ไหมครับผมนะขอบคุณนะครับหัวใจสีแดงนะฮะ สอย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 นะฮะ นู่นมันสูงมากเลย FC ดู นู่นดูยอดข้างบนนู่นนะฮะ อ๋อ ไม้สอยก็ไม่ถึง มันสูงมากคุณผู้ชม สูงแค่ไหน ฉันก็จะคว้าเธอมาให้ได้ สูงนู่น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  โอ้น้ำน้ำน้ำเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะเมื่อเช้าฝนตกนะ ก็เลยมีน้ำ ขัง ตามยอดน้อยนะ อ้าว สอยได้แล้วแต่ไม่ลงมา เออตก เนี่ย ลูกยังสวยเลยคุณผู้ชม ลูกไม่ใหญ่เนาะ แต่ลูกมันสวยดี นี่ก็ได้แล้วนี่
มาเยอะแยะอันนู้นตัวตอน ตัวเรียนตัวกัน
เออ
เอาเรียนดีนู้น
นี่คุณผู้ชม
ยกไม้มามาเอาทางนี้ก่อนเอาไม้มา
ฮะ
เอาไม้มาเอาทางนี้ก่อนเอา
โอ้ทางนี้ยังมีอยู่เลย ทางนี้ก็ยังมีกำลังเก็บอยู่
ทางนี้ก่อนแกจะปิดประตูแกจะข้ามไปนู้น
เดินไปทางไหน อันนี้เป็นลูกแม่ลูก เป็นแม่กับลูกนะฮะมาด้วยกัน โอ้มันสูงมากเลย มันสูงประมาณสัก3 เมตรกว่านะ ไม่ถึง โอ้
เรียกห้องคุยอันพบน้อยความใจโยเยมันเพื่อน เธอจะเราทองเธออยู่ក្រៅ คุณจะรู้ตามโจรโมยเนี่ย
โอ้อันนี้กี่ปีเนี่ยคุณยาย อ่ะต้นนี้ปลูกกี่ปี
ประมาณ ឆ្នាំ ដើម
กี่ปีมาชนะมาเนี่ย
ฮะ
มาชนะเดิมนี่ฮะ
มานี่จะบอก
ด้วยวิลมุวิลมัดเต้น้อย
เออវា ក៏កើត ខ្លះនោះ ហើយវាក៏កើតខ្លះហើយក៏เลยយើងทนโยទៅណា
โนเจียรอเอ็ม
นี่ตรงนี้นี่ตรงกลางนี่
เอ็งเธออยู่ช่วงหลัง
สีมันสวยนะเนี่ยต้นเนี้ย
เออ น่ารักอพงติ้งก็น่าติ้ง
สีมันออกสีเขียวเหลืองนวลๆนะสีมันสวย
ฮะทะเลครึ่งโอ้ยกีตีโตคู่มือ
กีฬาสดกีลวกนี่เอานึกกี่มือทั่วประเทศให้
อ๋อ
มือเคยกึกจังหวัดนะเฮ้ย นี่มันหักแล้วแต่บิดไม่ได้
อย่างมืออย่างกับยืงมือโทรทัศน์นะ
นี่มันอยู่ตรงกลางนี่ พยายามมันนี้ไว้บิดไว้ บิดติดอยู่ เธอเอาผงกี่มือพอผงกี่เคลียนซีเอากี่สั่งเจินแต่คุณเองรูมบาน นี่ก็ทับไปกิโลนุกทับบนกิโลปรามกิโล
ลวกกอดกิโลบอก
ลูกกัดกิโลไหมน้อง บงลูกกัดกิโล ตัวบ้าที่กิโลขาดจูน นู่นที่มันติดอยู่ตรงกลางนี่
บ้านนี่มากิโลมันอุ้ม
นี่มากิโล30นาขาคลังขาจูนพอตาเธอเอาอย่างอันซีก็น่าจะมีเคลียนซีเนาะเองเอากี่มือทุกประเทศ นี่คือยังกูยังกูมือเคยเอาแหงกี่มือ นี่ เชียง ลำปางสดีนาโอ้ส่งตรง จะมือเคย
ต้องบานมันดำ
นี่คุณผู้ชม
อี
ต้นนี้ลูกสวย
มันตรงกลางติดที่ไม้บิดอยู่เลย บิดโตเลย
พี่ภารดีสวัสดีครับ นะคุณ นวรัตน์นะฮะสวัสดีครับผมพี่ภารดีสวัสดีครับผมคุณรัตนาพรสวัสดีครับ คุณราตรีสวัสดีครับผมคุณประคองนะฮะ คุณสาวนะครับคุณนิพาพรนะฮะ คุณยุพานะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับผมนะฮะ ไลน์นี้ไลน์สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ FC ไปนะรอชมคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ